อ่า เดี๋ยวเราขุด เออ บ้าน มันจะต้องเริ่มจากชั้นนี้ อ้าย เกิน ทะลุ ทะลุ มีเดชบัสด้วย เปลี่ยนเป็นดิน อ่า โอเค สวิช เป็นดินเนาะ แล้วเราก็วางให้หมดเลย เราจะอุดน้ำเนาะ โอ้ เดี๋ยวอุดน้ำแป๊บหนึ่งนะ น้ำเป็นอุปสรรคต่อการสร้างมากนะ เราควรจะอุดมันเนาะ เด้งเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันอะไรอ่ะ ฮะ What is this box? อ๋อ เคล เคล อุดไว้แถวนี้แหละ พระเจ้าบ๊ายบาย คือถามว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะ มันจะแบบมีความสำคัญกับเรามาก เพราะว่าแบบเคลอ่ะมันปั๊มยาก มันต้องทำดัส ซึ่งเราขี้เกียจทำไง แต่ในตอนนี้มันมีประโยชน์แล้ว เพราะว่าเรามีเครื่องปั๊มที่สุดยอดมาก เออ ตอนนั้น ตอนแรก ตอนแรก ตอนที่เราแบบ เราจะมาย้ายไอ้เครื่องร่อนอะไรนั่นน่ะ เราคิดเลยนะว่าจะต้องแบบไปเร่งความเร็วให้มัน มันจะได้ร่อนเร็วๆ แต่คิดอีกที เมื่อกี้ยังแค่แบบเบสิกเบสิกนะ ล้นแล้ว ไม่อยากคิดเลยให้มันเร็วมาก มันจะล้นเท่าไหร่นะฮะ มันอาจจะแบบทะลักออกมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะ แบบโอ้ต้องมาตามเก็บนะฮะ <laughs> I want a dirt. อ่ะ dirt อ่ะ dirt dirt โอเค ขุด เอิ่ม ตรงไหนนะ อันนี้คือชั้นเนาะ พื้นที่ตรงนี้จะต้องเรียบนะฮะ ตรงนี้เรียบแล้ว อ่ะ อ่า รูรูรู อึบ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  ดีนะที่เรามาแบบที่ขุดเร็วขนาดเนี้ย เนี่ยมันก็คงนานมากนะกว่าจะไถเสร็จ เพราะโชเวลมันก็มันไม่ได้ขุดรัวขนาดนี้ไง เออ มันก็อาจจะนานหน่อย ดีนะที่เรามี Infinity เออ อันนี้มันเป็น Big Axe นะ ถ้ามันเป็นโชเวลมันจะเร็วขนาดไหน น่าสนใจเนาะ เออ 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 ใช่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  เมื่อกี้เราไป Desert Temple มาใช่ไหม ไม่ใช่ดิ เราไปที่ไหนมา แมนชั่นอะ เออ แล้วเราไปเจอ Silk Touch ไง ตอนนั้นเราเคยต้องการ Silk Touch อะ เอ้ย เราได้แล้ว แต่แล้วก็แบบ อ๋อ Silk Touch เหรอ เออ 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 เราก็ลืมไป อยู่ดีก็เพิ่งนึกได้เมื่อกี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับเมื่อกี้เลย แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับตอนที่เราได้มาเลย เรามาพูดอะไรเนี่ย ตอนนี้เนี่ย มัน มันเกิดประโยชน์ไหม โอ้ย ขี้เกียจวาง เออ โอเค ตรงนี้พื้นที่เรียบแล้ว แล้วเราก็มีหลุมนิดนึง เปลี่ยน เปลี่ยนดิ เปลี่ยน เออ โอเค วาง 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 เอ้ย ไม่เอา อ่า โอเค เรียบร้อย เยี่ยม เดี๋ยวเราตีกรอบนะฮะ ตีกรอบ ตีกรอบ กรอบไม่ใช่ กรอบ กรอบคือเฟรม ไม่ใช่แบบกรอบแบบกรุบกรอบ คือแบบทุกคนก็เข้าใจว่ามันเป็นเฟรมอยู่แล้ว กรุบกรอบไม่ได้คิดเลย อ่า ก็เผื่อบางคนคิดอะเนาะ เดี๋ยวประตูเราอาจจะทำเป็นประตูบานใหญ่เหมือนกับไอ้อันนั้นก็ได้เนาะ ไม่รู้สินะ เคยรู้อะไรบ้าง ไม่เคย ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะวางเป็น glass pane ทั้งหมดเลยนะ เออ glass pane เก็บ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 ได้เก็บ เก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บ อ่าโอเค ที่เหลือเก็บ เดี๋ยวจะวางเป็น glass pane glass pane ฮะ เดี๋ยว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 แล้ว glass pane อะ มัน pane ยังไงเนี่ย glass pane เออ ไม่มี เอฟ ซี เหรอ เฮ้ย ฮัลโหล <coughs> มันเป็นบล็อกของ Minecraft นะ เองไม่มีเหรอ ฮะ อิตาเลียว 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 ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวอิตาเลียวทำมาจากไอ moonstone เนาะ ไอ้คิดช่างมัน เฮ้อ อ๋อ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  glass แบบ normally อ่ะมีไหม นี่แหละที่ไอต้องการ เย่ เย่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  เราจะใช้เป็น Iron Brass ดีกว่านะ มันเป็นแบบความคลาสสิกสักนิดนึง อาจอาจจะอนุรักษ์ความเป็นคลาสสิกของ Minecraft สักนิดนึงนะฮะ ว้า เราควรจะมีที่ขุดแบบเป็น Silk Touch นะสักที เออ เราอาจจะใช้เป็นแบบ Draconic Staff of Power หรือไม่ก็เป็น Supremium Pickaxe นะฮะ ที่จะเป็น Silk Touch นั่นเอง บางคนงง Silk Touch คืออะไร Silk Touch ก็คือละมุนสัมผัสซึ่ง ขุดอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะฮะ อย่างเช่นขุด Stone ก็ได้ Stone ขุด Cobblestone ก็ได้ Cobblestone ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้ววะ แล้วไม่ต้องมันเกี่ยวอะไรกับ Silk Touch ด้วย อย่างเช่นบล็อกกระจกนี่อ้า ทุบแล้วหาย ถูกต้องไหม ให้เป็น Silk Touch ก็ทุบแล้วก็ได้เป็นกระจกแบบนี้กลับคืนมานั่นเอง มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วจะวางเกินทำแมวอะไร ปรับ โอเค นี่คือห้องโง่ๆกะโหลกกะลาอันนึงนะฮะ tomato tomato เอามาทำไม เก็บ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  เดี๋ยวเราจะทำเป็น iron bars โอเค ซึ่งเราจะใช้ใช้ชูโจ เอา wood มาสักนิดหนึ่ง wood wood spruce spruce tree เย่เย่ spruce เย่อ่าฮะ ไม่ใช่ นี่มัน hen house บ้านไก่ ใช่ไหมใช่ เออ ใช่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  แล้วก็แบบ spruce plank อ่ะ เออ นี่ไง spruce plank แล้วก็ iron brass iron brass ไม่ใช่ iron door สิ ผิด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  พูดแล้วเมา ขอเป็น button ด้วย button ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สามสี่ สี่ห้า ห้าหก หก โอ้ ประตูสองบานเหรอเนี่ย อ่า เราจะทำประตูกี่บานดี แต่ดูจากสภาพแล้ว บานนี้น่าจะดีที่สุด นะ เราก็ทุบออกเหมือนเดิม โอเค วาง อย่างนี้ อย่างนี้ ลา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  กดนะโกนะอีนะ เออ มาได้ไง โดเรมอน อ่ะ โอเค แล้วบันไดล่ะ เออ นั่นน่ะสิ บันได บันได ไดบัน stairs โอ้ fluid stair มันก็แบบมีความร่ำรวยมาก เอ้ย น่าสนใจเนาะ เอ๊ะ หรือจะเป็น sunny quartz ไหม เอ้ย มันก็ดูสดใสนะ quartz stair เหรอ หรือ sunny เออ quartz stair ดีกว่า มันจะดูแบบเป็นความคลาสสิกสีขาว ขาว เออ ขาวคืออะไร เรามาทำอะไรกี่ กี่ขั้นดี สองแล้วกัน มา สอง สอง สองก็สอง อ่ะ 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 อึ๊บ อ่ะ โอเค เฮ้ย มันดูสวยงามมากเลยนะ เป็นขาวสง่า อุ้ย ตกใจ <laughs> นึกว่าลาวา อ่ะ อึบอึบอ่ะโอเค อึบอึบ ลำบากไหมเนี่ย ก็เพื่อความสวยงามอะนะ อึบอึบ ไอ้ โอ้ย อย่างงี้อ่ะ โอ้ยบิดแล้วควบคุมยาก อยากใช้เป็นชุดเกราะไดกอนิกนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอ่อเลกกิน หรือเปล่า Control C เลกกินอยากให้มันแบบ ไม่ใช่ดิมันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สปีดไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่กางเกงไม่ใช่กางเกง ถอด เป็นเสื้อเป็นเสื้อ เอออันนี้อันนี้เออเออมันจะได้แบบบินแล้วหยุดบินแล้วหยุดอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ถนัดมากกว่า มันดูแบบเล่นแล้วง่ายกว่านะอันนี้แบบชั่วคราวเนาะ เราจะได้แบบบินไปตรงไหนปุ๊บอยู่ตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่ต้องแบบมีความหน่วงนะ หน่วงแล้วมันแบบเล่นลำบากมากนะมันก็จะมีพอมันหยุดปุ๊บมันก็จะมีความแข็งทื่อนิดนึงนะแบบเป็นคนที่ไม่มีความยืดหยุ่นกับชีวิตอะไรสักเลยอะไรอย่างงี้เนาะเออเออ เออ ไม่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  เอออย่างงี้อะไรอย่างงี้อย่างงี้อ่ะโอเค แล้วก็ อ๋อมีความสวยงาม โห มันรูปแบบอะไรเนี่ย เออ มันดูแปลกๆนะ อ่ะอ่ะอย่างงี้ก็ได้อ่ามันก็ดูโอเคอะนะ ไหนไหนดูดิโอ้ยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดแล้วศูนย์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 แปด เอ้ย คือถ้าบอกได้ทศนิยมผิดก็ชีวิตเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะเผื่อมีเด็กมาดูทศนิยมคืออะไรทศนิยมก็คือเป็น เรียกว่าอะไร <laughs> ทศนิยมก็คือเป็นเศษที่มันแบบ ถ้าศูนย์จุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่เต็มอ่ะคือศูนย์มันคือจำนวน ไม่ไม่ใช่หนึ่งใช่ไหมโอ้ยไม่รู้อธิบายไงอะ โอ้ยวางอะไรเนี่ย อย่างเช่น นะ แป๊บหนึ่ง อ่า ทุเรศ อ่ะ โอ้ย อ่า เกือบแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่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  เราจะต้อง โอ้ย เราจะต้องวางตรงมุมตรงนี้ อ่ะ โอเค อ่า อ๋อ ทำไมบันไดมันควบคุมยากขนาดนี้เนี่ย อ่า เออ โอเคยัง โอเคแล้วมั้ง เออ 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 ผิดด้าน โอ้ย มีความยุ่งวุ่นวายกับชีวิตมาก ไอ้เจ้าสแตร์นี้เนี่ย เออ ดูดีแล้วเนาะ แต่ตรงนี้อะสิ เฮ้ย เมื่อกี้เราวางไงเนี่ย เออ น่าสนใจเนาะ อ้าย บันไดนี้มันแบบ มัน มันมีความยุ่งยากกับชีวิตอะไรขนาดนี้ นั่น อันนี้แบบดูดีมากเลยนะ แต่อันนี้มันแบบวางไม่ได้อะ อ๋อ งั้นอย่างนี้เราก็ให้มันหันหน้าไปทางนี้แทนสิ เออ นั่นดิ เออ เราก็ให้มันหันหน้าไปทางนี้มันก็จะสวยๆไง ไอ เออ แล้วก็แค่มาแก้ไขแค่เนี้ย มันก็เหมือนเดิมปะ มันเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ไม่ หรือว่าเราต้องวางอย่างนี้เหรอ เอาละ ปริศนาบันไดมาละ เอ้ย เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เออ เออ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ อ่ะ ปวดหัวละ เออ อย่างเช่น ศูนย์จุดแปดสองแปดเก้า อย่างนี้นะ คือหนึ่งไหม ไม่ คือศูนย์ไหม ไม่เชิง มันเป็นเกือบหนึ่งนะ มันก็คือแบบเป็น เออ ไม่รู้จะอธิบายไง ถ้าถ้าใครไม่รู้จักจริงๆ ก็ไป search Google ไม่ก็รอเรียนกับคุณครูเอานะฮะ โอ๊ย เย่ ขึ้นมาถึงแล้ว โอ้ ว้าว เฮ้ย ลองดูข้างนอกนี้บันไดมันจะสวยแค่ไหน มันไม่เห็นนะ แต่หามันสวยมันก็สวยนะ เดินขึ้นอย่างเงี้ย บางทีเอาไปหลอกคนอื่นนะ อันนี้มันเดินขึ้นยังไงนะ อะไรเงี้ย ไม่ดิ มันต้องอ่านหน้าไง เออ มันเอ็นคอมากกว่านี้ไม่ได้ไงเนี่ย ว้า โอ้ย อึ๊บ อ่า โอเค ส่วนชั้นต่อไปนั่นสิจะขึ้นยังไง น่าจะทะลุได้เลยมั้ง ไม่น่ามีปัญหานะฮะ อ่า โอเค โอ้ เรามาถึงชั้นบนแล้ว เย่ บันไดก็เหลือเยอะเลย อ่ะ ถึงแล้ว ส่วนอันนี้เป็นบันไดแบบไม้มาก แล้วถ้าเราเปลี่ยนบันไดแบบอย่างเงี้ย เออ ไม่ ไม่รู้สินะ แต่บันไดไม้ก็โอเคแหละนะ เออ มันก็เป็นบันไดที่อาร์ตอาร์ตดีนะฮะ แบบนี้มันก็แบบเป็นเสาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มีความแบบปักแสงด้วยนะ โอเค เฮ้ย มืดสินะ ฮะ ฮะ โอ้ ระยะมันไกลไหม เอ้ย ตรงนี้มันมืดอะ ไหนดูดิ ลองวิ่งรอบๆดิตัว อ่ะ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  ตรงนี้สว่างแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ มัน วงขยายมั้ง ตรงนี้มืดมากเลยนะเนี่ย เอาไลท์มาไลท์ <laughs> ตกลงมาตกใจสิ ตัวเขียวๆ อะไรเนี่ย มันมาได้ไง สรุปคือลืมปรับแสง มัน มันชื่อว่าแรมปะ ไอเฟลอ อ่านี่ไง อ่ะ โอเค ประมาณนี้สวยไหม ไม่ อ่ะ โอเคแล้วมั้ง ไหนดูซิตรงไหนมืดอีก ตรงไหนมืดไหม มืดไหม มืดไหม ไม่มืดแล้ว เย่ สว่างแล้วนะ No monster can spawn here so it is safe now yeah โอเค แล้วมันขึ้นเร็วนะ เออ ดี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  อ่า เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าเครื่องร่อนแร่จะระเบิด โอ้ เก็บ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  มันดูดช้า คือสามารถทำ speed upgrade ได้ไหม ทำได้ แต่ ขี้เกียจ เอ้ย ให้อย่างนี้มันก็เร็วขึ้นอ่ะ แล้วมันก็ระเบิดออกมาอย่างเงี้ย กระแทกออกมา ตูม ของเกลื่อนกลาดโดยเฉพาะไอ้ Infinity เนี่ย ไหนดูซิ Infinity เรามีเท่าไหร่แล้ว สามล้านยูโรหรอ โอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง แล้ว เฮ้ย เร็วจังเลยแฮะ สุดยอดไปเลย ในขณะนี้นะฮะ เราได้ดำเนินมาเป็นเวลา สอง ชั่วโมงครบแล้วนะฮะ ซึ่งภารกิจของเราก็ได้จบลงแล้ว ซึ่งเอากาแฟออกมานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิด นะ แค่นี้ยังระเบิดไม่พออีกเหรอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในวันนี้นะฮะ เอ่อ รายการต่อไปก็คือ เมชหายนะฮะ คือเราสามารถไปใส่ฟอร์จูนได้ไหม มันใส่ได้นะ เออ แล้วฟอร์จูนทำไงล่ะ ฟอร์จูนมันทำอย่างไร โอ้ easy นะเนี่ย เอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็นซีฟอร์จูนดิ ซีฟอร์จูนทำไม่ได้นะ เสียดายมากเลย โอเค โอเค ตรงนี้เรา อ่ะ ทุบ ไม่มีเสียง อ่ะ ตึ๊บ อ้าว ไม่มีไม้ อ่า ช่างมันเถอะนะ เอาได้แค่นี้ก็พอละมั้ง คือถามไม่อยากทำโบตาเนียเลยนะ มัน มันแบบวุ่นวาย เนาะ โอเค เอ่อ เคสต่างๆเราปิดไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทำ แล้วก็คอมพิวเตอร์เราเหลืออะไรเนี่ย อ๋อ ง่ายๆเนาะ แต่เราขี้เกียจทำนั่นแหละ โอเค คอมพิวเตอร์ไป Age of Travel ครบแล้ว เหลือแต่ Compact Machine Compact Machine อ๋อ โอ้ โอ้ Compact Machine Add Compact Machine เลย Add Compact อ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ โอเค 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 Compact Machine ใช่ไหม เราจะต้องเอาแบบ Maximum เลย ซึ่งเราจะต้องทำเจ้าเครื่องนี้ ซึ่งมันชื่อว่า Field Projector นะฮะ search เลย search เลย เราไม่ต้อง craft craft ทำไมให้เสียเวลา สอง สาม สี่ อ่ะ โอเค อ่ะ เอ่อ ต่อ เอ่อ เนื่องจากครั้งที่แล้วนะ เราได้วางไปเท่านี้นะ ยังขาดอยู่เนาะ โอเค ก็ขาดมันต่อไปแล้วกัน ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะ มันจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ครับ เอ่อ สิ่งที่มันไม่ใช่เกม Minecraft ครับอะ เข้าใจไหม นั่นแต่สินะ งง อ่ะ เดี๋ยวเราเสก Angel Block ออกมาเลยดีกว่า เอา เอามาเยอะๆเลยนะฮะ สี่อันเลยแล้วกัน ซึ่งตัวครับ นั้นเราจะเอาไว้ตรงไหนดีเอ่ย ตรงไหนดีฮะ เอาแถวๆนี้แล้วกันเนาะ เอาแถวๆนี้แหละ อ่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่ะ วางเลย เอ๊ะ มัน มันชนโซลาร์เซลล์ข้างล่างไหม รู้สึกมันจะชนนะ ใช่ปะ ชนใช่ไหม ชน โอเค ถ้ามันชนอย่างเงี้ยต้องขยับออกมานิดนึงนะฮะ ปึ๊บ โอเค อ่ะ วาง ไม่ใช่ เออ โอเค อ่ะ เออ อ่ะ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็หันมาทางนี้ หันมาทางนี้เสร็จแล้ว แล้วมันอยู่ที่ไหนอีกเอ่ย อ่ะ คลิก เอา เอามาตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก่อน อ่ะ หันมาทางนี้ อ่ะ โอเค เยี่ยม ตรงนี้แล้วตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ไม่ถูก ถูกปะ ถูกปะ อ่า ถูกด้วยนะฮะ โอ้ สุดยอดไปเลยเนาะ อ่า นี่ไง เห็นไหม มันจะเป็นลำแสงสีส้วมนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอ cobblestone ออกมาด้วยนะฮะ เพื่อเราจะเอามาวางไว้ใน เอ้ย ทำไม Angel มัน อ๋อ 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 เราทุบไปแล้วนะ อันนี้ก็ทุบตามนะฮะ ทุบสิรออะไร อ่ะ ทุบเลย ทุบเลย โอเค ซึ่งตรงนี้มันคือเป็นกรอบ กรอบนอกนุ่มใน เอ้า อ่ะ โอเค มันเป็นกรอบนอกนุ่มในเนาะ อ่ะ อันนี้มันอยู่ใน radius ของมันเนาะ งั้นเราก็จะต้องวางบล็อกนี้นะฮะ อ่ะ โอเค วางเลย วางพื้น ตึ๊บ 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 อ่ะ อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม สุดแล้ว โอเค